สวัสดีเพื่อนเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างการเทรดทองคำที่ผ่านมาก็ เป็นการเลือกตั้งนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาระหว่างโจไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับ แล้วก็เราก็รู้ผลกันแล้วใช่ไหมครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเทรดสนุกเลยใช่ไหมครับ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาพบกับเจมอีกครั้งนะครับ เจมี่เทรดเดอร์ Forex แล้วก็ วิเคราะห์กราฟ Forex ทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หกสาม นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งเดือนแล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ โอเค ไม่พูดมาก เดี๋ยวเราไปมาดูกราฟกันดีกว่าครับ โอเค นี่ก็คือกราฟราคาทองคำนะครับ ในระดับ week ก็เดี๋ยวรอแท่งนี้ปิดใน ในวันศุกร์นี้ก็จะรู้ว่า มันมีโอกาสขึ้นหรือมีมีโอกาสลงนะครับ ก็มาวัดกันแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้เราอาจจะดูตรงนี้อาจจะไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ามันดูยากนิดหนึ่ง แต่ว่าเราดูจากแนวโน้มตรง new high ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ new high ที่เจมวงไว้ล่าสุดเนี่ยครับ ตรงนี้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาลง แต่ว่ามันต้องรอ price action ขาลงตรงนี้ก่อนถึงจะ confirm ได้ว่าเป็นขาลงแบบชัวร์ๆนะครับ โอเค ถ้าเราดูตรงนี้อาจจะไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจหรือดูยากนิดหน่อย เราก็ไปดูใน day เนี่ยใน day ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า กราฟน่ะ มันวิ่งแบบติดกรอบ sideway นะครับ เดี๋ยวเจมจะให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็ มีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาลงนะครับ แบบนี้ แต่เดี๋ยวเรารอ รอให้มันผ่านทะลุแนวต้านตรงนี้ไปให้ได้ก่อน ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แนวรับ แล้วก็จะมี แนวรับตรงนี้อีก เพราะว่าเราสังเกตว่าเนี่ยมันมาติดตรงนี้พอดีใช่ไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้เชื่อมต่อกัน ก็จะกลายเป็น แนวรับแนวต้านตรงโซนนี้พอดีนะครับ เราจะสังเกตว่า ก่อนที่มันจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น มันมีแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่มันจะดันราคาให้ขึ้นสูง เวลาที่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแสดงถึงความไม่แน่นอนของสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ มันก็จะมีการปะทะกันระหว่างโจไบเดนหาเสียงกับทรัมป์ใช่ไหมครับ ก็เสนอนโยบายให้ให้กับประเทศตัวเอง ใครดีหรือใครไม่ดียังไง ก็ดันกราฟขึ้นไปนะครับ ดันกราฟขึ้นไปแล้วก็ไปติดตรงแนวต้านตรงนี้ ตรงนี้พอดีที่เจมเอาไม้เมาส์ชี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น มันก็จะปิดตลาดมาแล้วก็วันจันทร์น่ะที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นเนี่ยมันพุ่งลงมา พุ่งลงมาเนี่ยแสดงถึงว่าไบไบเดนเนี่ยเป็นฝ่ายฝ่ายชนะไปได้ แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาอีกบริษัท ไฟเซอร์หรือหรือเปล่าครับที่แบบผลิตยาในอเมริกา ได้ทดลองยารักษาไวรัสโควิด โอกาสสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีบวกข่าวดีเข้าไปอีก มันก็เลยแบบลงมาประมาณเกือบหมื่นจุดนะครับ นะครับ ประมาณหมื่นจุดเลย ตรงนี้มันก็พักเอาแรงอยู่ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปได้นะมันอาจจะอยู่ในเทรนเนี่ยขึ้นไปเทรนเนี่ยหรือขึ้นไปติดแนวต้านตรงเนี้ย แล้วก็ อยู่ในกรอบเนี่ยอยู่ แต่ว่าโอกาสที่แบบเราจะมีข่าวดีๆอ่ะ ก็มีโอกาสสูง เจมก็มองว่ากราฟอ่ะจะลงไปสูง เพราะเจมก็ sell อยู่ แล้วก็เผื่อไว้ประมาณ ห้าหมื่น จุด เจมก็ไป sell ข้างบนอีก แต่ว่าช่วงนี้มันมีข่าวดีเข้ามาแล้ว โอกาสที่เจมจะใช้อีกหนึ่งออเดอร์เนี่ย คงจะไม่ได้ใช้แล้ว เจมก็ถือยาวๆตรงนี้ไปเลย ก็ถ้ามันมีข่าวดีใช่ไหมครับ มันก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่อยๆ มันมันมีนักวิเคราะห์กูรูของฝรั่ง แบบเทรดนักเทรดในตำนานบอกว่า แมลงสาบไม่ได้มาตัวเดียว หมายถึงว่าถ้ามีข่าวร้ายเน่ะ มันจะมีข่าวร้ายตามมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ สงครามสงครามการค้ากับจีน ไม่พอโควิดมาลงอีก ต่อเนื่องการเศรษฐกิจพัง เศรษฐกิจทั่วโลกพังใช่ไหมครับ ก็เริ่มดีแล้วตอนนี้ก็ไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ อย่างน้อยไบเดนน่ะจะไม่ทำสงครามกับต่างประเทศ เห็นเห็นทรัมป์ใช่ไหมครับ คว่ำคว่ำบาตรอิหร่านใช่ไหมครับ แล้วก็ไป วอสงครามการค้าทางการเกษตรกับค้าขายกับจีนใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บส่วยประเทศนั้นประเทศนี้เยอรมันอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไบเดนนี่ก็จะเป็นคุยคุยเพื่อสันติหรือว่า หาข้อตกลงที่แบบจะไม่ทำสงครามการค้ากันมันก็โอเคหน่อยใช่ไหมครับ ก็สังเกตว่าช่วงที่ไบเดนอ่ะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐน่ะ สังเกตว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ย รวมทั้งเงินบาทไทยอ่ะก็แข็งค่าขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะว่าไบเดนไม่เอาสงครามการค้าใช่ไหมครับ มันก็ เริ่มดีขึ้น แล้วก็ล่าสุดสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาว่า บริษัทไฟเซอร์เนี่ย เจมก็จำชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ได้ทดลอง ยารักษาไวรัสโควิด สิบเก้า น่ะ หรือโควิด สิบเก้า น่ะ มีโอกาสสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็พุ่งลงมาเลยครับ แล้วก็ ล่าสุดรัสเซียก็ วิเคราะห์มียารักษาไวรัสของประเทศตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสสำเร็จ รักษาหายเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงก็เดี๋ยวรอข่าวดีมาสนับสนุนอีกทีนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็เจมคิดว่าน่าจะ เทรดเป็นช่วงขา sell นะครับ แล้วก็ถ้ากราฟเนี่ย ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือว่ามันลงเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ในกรอบ sideway ช่วงนี้ นะครับ เดี๋ยวเจมจะ ลบ ลบก่อน กลัวเพื่อนๆว่าจะงง ก็อาจจะงงงมึนๆได้ เนี่ยกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะติดตรงนี้อยู่สักช่วงหนึ่งหรืออาจจะลงไปเลย แล้วก็ต้องดูว่า มันจะปิดยังไงนะครับ ตอนนี้มันก็เสมอกันนะครับ มันก็มีโอกาสขึ้นเพราะมัน เป็น กลืนกินสีเขียวตรงเนี้ย แท่งมันเท่ากัน แท่งมันเท่ากัน มันก็มีโอกาสขึ้นได้อยู่ แต่อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ ตลาดมัน มันก็มีสู้กันตลอดเวลา แต่ว่า น้ำหนักของ แค่คนเซลกับคนซื้อคนขายน่ะ มันจะแตกต่างกันเมื่อมีข่าวมาสนับสนุน ว่าฝั่งไหนน้ำหนัก จะแน่จะมากกว่ากันนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องเทคนิคก็อาจจะเทรดอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าให้น้ำหนักไปทาง ฝั่ง sell มากกว่าฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ข่าวนะช่วงนี้ก็เริ่มมีข่าวดีเข้ามาก็คือ ไบเดนได้บริหารประเทศมันก็โอเคกว่าทรัมป์บริหารประเทศก็ อย่างที่เจมบอกว่าถ้าไบเดนได้เป็นโอกาสทองลงก็จะมีสูง เพราะว่า นโยบายของไบเดนก็น่าจะดีกว่าทรัมป์แล้วก็ไบเดนก็ได้เป็นแล้วก็ลงจริงๆ แล้วก็มีข่าว ไวรัส ใช่ไหมยารักษาไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ข่าวว่าสหรัฐเนี่ย ภายในเดือนหน้าเนี่ย จะเบิกมาประมาณรักษาประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ ก็เราก็มาดูกันต่อว่ายาจะใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้จริง ก็ต้องมารอติดตามดูข่าวอีกที พยายามอ่านข่าวเยอะๆครับ แล้วก็มองข่าวในเกมระยะยาว แล้วเราก็เทรดเทรด แบบ สมมุติมันจะเกิดสงครามเนี่ย เรารู้แล้วก็อาจจะบายไปก่อน แล้วแบบสงครามจุดปะทุขึ้นมาเนี่ย แล้วก็บายเพิ่มอะไรแบบเนี้ย มันก็จะโอเคกว่าเนี่ย เราเอาเทคนิคมาช่วยเราซื้อซื้อบายซื้อขายเนี่ย เทคนิคมันไม่ใช่เทคนิคเทพ มันแค่เอามาดูว่าเราจะซื้อตรงไหนเข้าตรงไหน แต่การเทรดจริงๆน่ะ เราต้องไหลไปตามกระแสข่าวหรือกระแสน้ำ ใช่ไหมครับ โอเค เจมก็พูดนอกเรื่องไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็พูดเทคนิคพูดทั้งข่าวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ เจมมีเฟซให้เพื่อนๆติดตามเป็นเฟซที่เจมทำขึ้นเองนะครับ ก็เป็น ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับ ยู เอส ดี ดอลลาร์ แล้วก็จะมี มีความรู้ในการเทรดให้เพื่อนๆ แล้วมีแรงบันดาลใจกำลังใจ แล้วก็วิเคราะห์ทางเทคนิคให้กับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาติดตามได้นะครับ เฟซชื่อว่า Jamie Trader Forex นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเพื่อนๆถ้า เกิดคำถามสงสัยอะไรอยากจะถามเจมก็สามารถ inbox เข้ามาส่วนตัวถามเจมในเฟซได้หรือว่า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวเจมจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจมมาตลอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอของเจมดียังไงก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีได้นะครับ แล้วก็หรือใครไม่มีหรือใครไม่สะดวกจะ inbox ส่วนตัวมาก็อาจจะทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นข้อความที่เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอต่อๆกัน ก็จะได้ความรู้ของเพื่อนๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เจมไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องแบบ การตลาดสักเท่าไหร่ ก็เห็นว่ามีคนมาโพสต์ไอบง ไอ บี มาต่อไอบง ไอ บี ชวนเข้าโบรกเกอร์นั้นโบรกเกอร์นี้นะครับ ก็เจมขอนะครับว่า อย่าอย่าพูดเลยนะครับ ก็ไปทำการตลาดที่อื่น คือเจมไม่ได้หวัง หวังแบบ จะเป็น นักการตลาดให้กับใครหรือว่าเก็บเงินหรือเก็บคอร์สอะไรนะครับ เจมให้ความรู้กับเพื่อนๆฟรีๆนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ขอขอบคุณครับ